ก็สวัสดีชาวแวดวงฟุตบอลทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นช่วงสิ้นปีพอดีนะครับสำหรับนัดที่กำลังจะถึง เราจะต้องยกแมตช์นี้มาพูดนะ เพราะว่า โอ้โห ค่อนข้างเป็นอะไรที่น่าพูดถึงแล้วกันนะครับ ก็คือเกมของเลสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเป็น สอง ทีมที่อาการไม่ค่อยสู้ดีนักเท่าไหร่อะนะ เออไม่รู้ว่าจะเป็นการเจอกันของทีมที่แบบอ่ะผมว่าตอนเนี้ยนะทั้งสองทีมเนี่ยต้องการ สาม แต้มมากๆ
แย่อืม
แล้วก็แบบเออ มันอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแย่จริงๆนะครับ เรามาอัปเดตสถานการณ์นักเตะคร่าวๆกันก่อนแล้วกันนะ ที่ต้องบอกว่าคร่าวๆเนี่ย เพราะว่าผมพยายามเช็คล่าสุดและด้วยการที่ว่า โอ้โห Boxing Day มันเตะถี่มากๆนะครับ ก็ขออนุญาตเอามาจากทางด้านของ WhoScored เป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับ WhoScored เนี่ยคาดว่าฝั่งของ Leicester City นะครับ พวกเขาจะไม่มีทางด้านของเอ่อริคาร์โดเปเรล่านะวิลเฟรดเอดิดี้รวมไปถึงเจมี่วาร์ดี้เนี่ยอยู่ในสถานะเช็คฟิตนะครับ ก็ต้องรออัปเดตสถานการณ์อีกทีหนึ่งส่วนแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ยังคงหน้าเดิมนะครับโรดี้ออสการ์บ๊อบรูเบนดีอาร์จอห์นสโตนไม่สามารถลงเล่นในเกมนี้ได้นะครับ เนื่องจากอาการบาดเจ็บคายวอลเกอร์เนี่ยอยู่ในสถานะ unfit นะ ก็อันนี้ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนอีก สาม คนเป็นมัทธิวนูเนสนะครับเอเดอร์สันแจ็คกิลิตเนี่ยอันนี้ก็อยู่ในสถานะเช็คฟิตเหมือนกันนะครับ ยังคงเป็นปัญหาสำหรับซิตี้นะ เรื่องผู้เล่นที่แบบเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปโดยเฉพาะ
เจ็บแล้วเจ็บอีกอืม
เออโดยเฉพาะแนวรับเนี่ยเดี๋ยวเราจำได้ว่าอ่ะเดี๋ยวได้รูเบนดีอาร์ตกลับมาได้สโตนกลับมาแป๊บแป๊บไปอีกแล้วเออแล้วก็
หายอืม
วอลเกอร์เนี่ยชัดเจนแล้วแหละว่าสภาพร่างกายของเขาในซีซั่นนี้เนี่ยมันไม่เต็มร้อยอ่ะก็น่าจะมีปัญหาพอสมควรนะครับ คราวนี้เรามาดูคาดการณ์ สิบเอ็ด ตัวจริงของทั้ง สอง ทีมซะหน่อยนะครับเอ่อเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็น่าจะส่งเท่าที่พวกเขาจะส่งได้นะ ยังไงผมคิดว่าน่าจะมีการ rotation บ้างนะครับ จากในเกมล่าสุดก็แนวรับมีทางด้านของวิตอร์คริสเตนเซนนะครับเวสเตอร์การ์ดเจมส์จัสตินตรงกลางเนี่ยเป็นทางด้านของซูมาเร่แล้วก็แฮร์รี่วิงนะครับแนวรุกเนี่ยมีทางด้านของจอร์แดนอายิวแล้วก็พาสันดาการหน้าเป้านะครับที่จริงจะมีไอ้โบนาโนเต้อันนี้เนี่ยถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับฝั่งของซิตี้เนี่ยผู้รักษาประตูน่าจะเป็นทางด้านของโอเตกาแนวรับเนี่ยริโคลูอิสนะครับอาคันยี่อาเกยอสโกกวาดิโอนะครับตรงกลางเป็นมาเตโอโควาซิตแนวรุกเนี่ยเจเรมี่โดกูนะครับเควินเดอบรอยฟิลโฟเดนทางด้านของซาวินโยแล้วก็หน้าเป้าเป็นเออร์ลิงเบลฮาแลนด์นะครับคือเกมล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้ที่เตะกับลิเวอร์พูลนะฮะต้องบอกก่อนว่าพวกเราไม่ได้ดูนะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะดึกมากๆใช่แล้วก็เกมนั้นเองนะครับทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ปัญหาก็ยังคงเหมือนเดิมแหละ
ดึก
คือณชั่วโมงนี้เนี่ยเลสเตอร์ซิตี้มีปัญหาเรื่องแนวรับพอสมควรนะครับ เกมล่าสุดที่เจอไปเนี่ยก็ถือว่าโดนลิเวอร์พูลไป สาม ลูกรวดนะ มีโอกาสขึ้นนำก่อนนะครับ ส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยอันนี้เนี่ยคลิปหลังเกมพวกเราได้ทำไว้แล้วใช่
ปัญหาเดิม <chuckles>
แล้วก็พวกเรามีโอกาสดูเต็มเกมนะ ปัญหาเดิมจริงๆนะครับ ก็คือมีโอกาสนำคู่แข่งก่อนแล้วนะครับ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะนำห่างมากกว่าเดิมช็อตหลุดเดี่ยวของเบอร์โดซิลวาหรือแม้กระทั่งอ่ะ
จุดโทษอืม
ได้จุดโทษของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์แล้วเนี่ยก็ก็ยังไม่สามารถเก็บโมเมนตัมตรงนั้นได้นะครับซิตี้มีปัญหาเรื่อง สภาพจิตใจแล้วกันชัดเจนมากๆนะครับ ส่วนสถิติในการเจอกันนะครับ หก นัดหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเป็นฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะฮะที่ทำได้ดูดีกว่ามากๆ ชนะไป ห้า จาก หก เกมนะครับ แล้วก็เลสเตอร์ซิตี้ชนะไป หนึ่ง จาก หก เกม เกมล่าสุดที่เลสเตอร์ซิตี้ชนะเนี่ยต้องย้อนกลับไปนู่นเลยนะครับคอมมูนิตี้ชิลด์นะฤดูกาล สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นถ้วยอ่ะเรียกได้ว่าอาจจะถือว่าไม่ได้นับอย่างเป็นทางการนะครับ แต่ว่ามันก็เป็นถ้วยนะเออถ้วยการกุศลนะครับสำหรับเกมล่าสุดที่เลสเตอร์สามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้นะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องพูดกันเลยเนี่ยก็คือใน หก เกมที่เจอกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ยิงแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เพียงแค่ ห้า ประตู แล้วซิตี้เนี่ยยิงใส่เลสเตอร์ได้ถึง สิบสาม ประตูนะครับ ก็โดยรวมถือว่าค่อนข้างที่จะ
สถิติคม
อ่าใช่เหนือกว่านะแต่อย่างที่เราเหมือนทำคลิปก่อนเกมคลิปที่แล้วเลย ในช่วงสถานการณ์ที่มันปกตินะครับ คือณตอน
ตอนนี้มันไม่ปกติ
ณตอนนี้ต้องบอกว่ามันไม่ปกติอย่างแรงเลยนะครับสำหรับทางด้านของซิตี้นะอ่ามาดูฟอร์มการเล่นของเลสเตอร์กันสักหน่อยนะครับหกนัดหลังสุดเนี่ยพวกเขาชนะได้เพียงแค่เกมเดียวนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปถึงสี่เกมนะครับหากจะนับตั้งแต่รุดฟานิสเตอร์ลอยเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมแล้วกันนะก็ชนะหนึ่งเสมอหนึ่งและแพ้สามนะครับแถมเป็นการแพ้แบบสามนัดติดนะครับสามนัดล่าสุดที่พวกเขาแพ้เนี่ยโดนประตูรวมๆกันนะครับสิบลูกเลยนะในสามนัด
<chuckles>
แล้วก็ยิงได้เพียงแค่หนึ่งประตูเท่านั้นนะฮะก็ถือว่าอาการเนี่ยค่อนข้างน่าเป็นห่วงพอสมควรนะครับส่วนฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยหกนัดหลังสุดพวกเขาก็ชนะได้เพียงแค่เกมเดียวเสมอสองและแพ้ไปถึงสามเกมนะครับโดยรวมอาจจะมีอ่ะเสมอมากกว่าเลสเตอร์หนึ่งนัดนะนะแต่ณตอนนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้นี่อยู่ในอาการที่ต้องบอกว่าโคม่าขั้นสุดแล้วนะครับคือสถานการณ์ของซิตี้เนี่ยมันคาดเดายากจริงๆผมไล่ดูไม่ว่าจะเป็นทั้งในต่างประเทศหรือหรืออินฟลูเอนเซอร์ในประเทศไทยนะครับเขาก็นัดเนี้ยซิตี้มันต้องกลับมาแล้ว <laughs> นัดเนี้ย
มันต้องมา มันต้องมา แต่มันก็ไม่มาสักที
เออมันก็ไม่มาสักทีนะครับแล้วก็ไม่ใช่แบบว่าเล่นเนี่ยคืออย่างที่ทุกคนทราบกันดีถ้าใครได้ดูซิตี้หรือแม้กระทั่งเราก็พูดมาตลอดว่าแผนน่ะมันเหมือนเดิมแต่มันเกิดจากข้อผิดพลาดเล็กๆน้อยๆแล้วก็บทที่ปกติซิตี้จะมีความเฉียบคมหรือความมั่นใจในการครอบครองบอลเนี่ยมันกลายเป็นว่าอยู่ดีๆซิตี้พร้อมเสียพร้อมโลกเราไม่ค่อยได้เห็นกับสถานการณ์ที่ซิตี้แบบมันดูแบบตื่นตระหนกตลอดเวลาเอออันนี้เนี่ยมันผมว่าเป๊ปมันก็ช่วยได้เท่าที่จะทำได้แล้วนะครับคราวนี้เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นเองอ่ะผมว่า
อืม สภาพจิตใจอะอืม
มันต้องเป็นตัวผู้เล่นเองด้วยคือเราจะเห็นแล้วว่าเป๊ปเนี่ยเวลาลูกทีมเสียอะไรสักอย่างเนี่ยจุดโทษยิงไม่เข้าหรือไม่ได้ประตูหรือโดนตีเสมอในเกมเอเวอร์ตันเนี่ยเอ้ยเป๊ปไม่ได้ถึงขนาดโวยวายนะเขาแบบตบมือกระตุ้นลูกทีมคือผมก็คิดว่าเป๊ปก็เออคงรู้แหละว่าลูกทีมมันไม่มีความมั่นใจอะแล้วก็ทุกคนพยายามเล่นในตามแบบที่เป๊ปเล่นซึ่งแผนของเป๊ปทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วว่าถ้าหากว่ามันผิดพลาดเนี่ยโอ้โหมันอาจจะถึงขั้นแบบโดนโต้แล้วเสียประตู
ช่วยสุด ๆแล้วอะอืม ถึงประตูได้เลยอะอืม
ใช่เหมือนที่ซิตี้เจอมาตลอดนะครับมาพูดถึงเกมนี้หน่อยคิดว่ายังไง
เกมเนี้ยถ้าถามนะ คือฝั่งเลสเตอร์เนี่ย รับให้แน่นและรอสวนให้คม เพราะว่าผมรู้สึกว่าซิตี้ช่วงเนี้ยหลังเองก็มีปัญหานะ บทมันจะเสียมันก็เสียง่ายๆเลย
อืม
อย่างเกมที่ล่าสุดเจอเอเวอร์ตันเนี่ย ไอ้ลูกที่โดนเนี่ย คือตอนนั้นไม่มีใครประกบเลยนะ อยู่ดีไอ้ตอนนั้นมันโล่งเฉยเลยอะ
แล้วบอลมาแฉลบเข้าทางอีก
อืม คือบทมันจะเสียมันก็เสียเลย เกมเนี้ยผมไม่รู้ว่าเป๊ปมันจะปลุกหรือมันจะงัดแผนอะไรไม่รู้มันมันต้องทำสักอย่างแล้วอะมันอย่างน้อยต้องมีไม้เด็ดแล้วอะไอ้พวกแนวรุกมันก็ยิงไม่ได้แนวรับแม่งก็พร้อมเสีย
เออจัง
อืมคือถ้าถามคือเกมเนี้ยซิตี้คงต้องประคองใช้คำว่าประคองโอ้โหนานๆได้พูดคำนี้กับซิตี้สักทีประคองเกมนี้เกมนี้คงคิดว่าชนะได้สักทีแล้วกันนะ หนึ่งศูนย์ แล้วกันอะ
อ่าของผมก็คือหากจะมองเนี่ยโอเคแหละไอ้ซิตี้กับเอเวอร์ตันล่าสุดเรายังพอมีข้อโต้แย้งว่าเอ้ยเอเวอร์ตันเนี่ยเขาก็เข้มข้นมากับชั่วโมงก่อนหน้านี้ก็จะมาเจอกับซิตี้ไม่ว่าจะเสมอกับเชลซีหรือเสมอกับอาร์เซนอลมานะครับแต่เลสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยมีปัญหาชัดเจนเรื่องแนวรับนะว่ามันต้านไม่อยู่จริงๆรุดฟานิสเตอร์ลอยเนี่ยตั้งแต่คุมมาเนี่ยก็เก็บได้เพียงแค่แบบชัยชนะเดียวในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับมันก็ส่งผลให้เห็นว่าอ่ะเกมที่พวกเขาเจอกับลิเวอร์พูลเนี่ยต่อให้นำก่อนเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะรักษาสกอร์ไว้ได้นะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นเองเนี่ยได้เล่นในบ้านโอเคเกมที่เล่นในบ้านแล้วแล้วชนะเวสต์แฮมมาเนี่ยก็เป็นเป็นการเปิดตัวที่สวยงามอะนะแต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายอะไรนะกับการเปิดบ้านเจอกับทางด้านของไบรตันแล้วแบ่งแต้มกับไบรตันได้นะครับเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยสถานการณ์ณปัจจุบันเนี่ยคือกลับมาอยู่ในโซนตกชั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ตามหลังเนี่ยคือตามหลังวูฟที่เป็นคู่แข่งโดยตรงที่พวกเขาเพิ่งแพ้มานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในโซนที่ตกชั้นเนี่ยเอาจริงๆมันก็ลุ้นได้จนถึงแบบผมก็คงจะไม่พูดถึงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะมันมันอยู่อีกจุดหนึ่ง
อืม อืม
<laughs> ก็คือถึงเอเวอร์ตันที่มีสิบเจ็ดแต้มนะครับคือตอนนี้เลสเตอร์มีสิบสี่แล้วเอเวอร์ตันมีสิบเจ็ดไอช็อตเอ่อไอความห่างตรงเนี้ยอ่ะสามแต้มมันเห็นผลอยู่แต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยการเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้เองเนี่ยผมว่าเอาเอาเอาในสถานการณ์ณปัจจุบันก่อนนะครับนักเตะที่เจอกับซิตี้นะตอนนี้เนี่ยโอเคแหละก่อนหน้านี้มันคงมีความเกรงขามหรือเกรงอกเกรงใจแมนซิตี้ประมาณนึงก่อนจะเจอไม่ว่าคุณจะเล่นในบ้านหรือนอกบ้านเนี่ยคุณก็ต้องแบบเอ้ยเราซิตี้นะเราต้องเล่นรัดกุมเราต้องเล่นแบบเอาเน้นๆไว้ก่อนเออ
อืม อย่าผีผลามอืม
อาจจะแบบไม่กล้าบางจังหวะเลยทำให้เสียโอกาสไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ณชั่วโมงนี้เนี่ยไม่รู้สินักเตะเลสเตอร์ก็กูไม่มีอะไรจะเสียแล้วเหมือนกันอะกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แบบฟอร์มมันก็ไม่ได้จะดีสักเท่าไหร่อ่ะเอออันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดที่แบบอ่ะผมว่าต้องต้องดูว่านักเตะเลสเตอร์ซิตี้จะกระตุ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะครับส่วนซิตี้เนี่ยเราได้ดูคาดการณ์สิบเอ็ดตัวจริงจากเว็บ
อืม
WhoScored ใช่ไหมแทบจะเหมือนเดิมแทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับแล้วก็มีเปลี่ยนแค่แบบเอาเดอะบอยลงมาแทนเบอร์นาโดซิลวานะครับมันมีปัญหาเรื่องสภาพความฟิตนักเตะเนี่ยแน่นอนแหละเพราะว่าซิตี้เนี่ยนักเตะมันกรำศึกหนักมาเยอะมากๆนะครับโดยเฉพาะแบบคนที่พักไม่ได้เลยอ่ะฮาแลนด์อย่างเงี้ยหรือแม้กระทั่งเอ่อหลังๆเองเนี่ยเราจะเห็นได้ชัดแล้วว่าแนวรับเนี่ยคือใครลงไหวก็ต้องลงอ่ะเออ
เซต เซตเดิมอ่ะอืม
ไม่งั้นมันจะต้องแบบถอยลงไปเป็นดาวรุ่งและกองกลางก็จะมีแม็กอาร์ที่แนวรับก็จะมีเจ้าหนูซิมสันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ส่งผลจริงๆเพราะโอเคแหละเลสเตอร์ไม่ได้เตะในฟุตบอลยุโรปมานะครับส่วนซิตี้เนี่ยเดี๋ยวพอจบตรงนี้เดี๋ยวก็มีตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นเข้ามาอีกนะฮะมันก็
หนัก
ค่อนข้างน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับเกมนี้เนี่ยมันก็
อืม
คือมันจะต้องพูดเหมือนเดิมไปอีกกี่คลิปผมก็ไม่มั่นใจนะว่าแบบ <laughs> ซิตี้มันต้องมาแล้วอะเกมเนี้ย
มันต้องกลับมันต้องกลับแล้ว อืม
ใช่มันต้องมาแล้วจริงๆนะครับสถานการณ์เนี่ยต้องบอกว่ามันมันถอยห่างลงไปเรื่อยๆแล้วนะครับสำหรับโซนเอาแค่ตรงนี้ก่อนแล้วกันว่าลุ้นไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยกับอาร์เซนอลที่เตะน้อยกว่าตอนที่เราทำคลิปนะครับเพราะว่าอาร์เซนอลยังไม่ได้เตะคืออาร์เซนอลก็นำซิตี้อยู่ประมาณห้าแต้มแต่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับเพราะฉะนั้นอ่ะคู่อาร์เซนอลเราไม่รู้แหละว่าผลมันจะเป็นยังไงแต่ว่าแค่ห้าแต้มก็ก็สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ตอนนี้เนี่ยก็ปวดหัวแล้วนะเพราะว่าคือใครจะไปรู้ว่าอยู่ดีๆเป๊ปมันจะมาฟอร์มหลุดแล้วมันต่อเนื่องจนมาถึง
อืม
Boxing Day แบบนี้เนี่ยแล้วมันเตะถี่ช่วงเนี้ยเออถ้าแบบว่ามันยังมีพักเบรกทีมชาติมาคั่นอีกเนี่ยมันก็อาจจะแบบได้รื้อฟื้นอะไรบางอย่างแต่ว่าเอาจริงซิตี้ก็ได้อยู่ในช่วงพักเบรกทีมชาติมาแล้วประมาณครั้งหนึ่งอ่ะถ้าเราจำไม่ผิดนะครับตอนที่เสียมาเตโอโควาซิชไปเพราะฉะนั้นผมมองว่าเกมนี้เนี่ยมีโอกาสเสมออีกหนึ่งเกมมีโอกาสเสมอแต่
เป็น สิบนัดอะอืม อืม ยังไม่กลับ ยังไม่กลับ
แต่ถ้าถามผมว่าโอกาสชนะของใครจะสูงกว่าผมก็มองว่าเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะเพราะว่าซิตี้อ่ะเกมรุกอ่ะมันใช้โอกาสเปลืองก็จริงแต่มันยังพอที่จะแบบอ่ะเกมล่าสุดเจอกับ
มีโอกาสอะอืม
เจอกับเอเวอร์ตันเนี่ยก็ยังพอยิงได้แต่เน้นๆเนี่ยลงโทษไม่ได้นี่ก็เป็นอะไรที่มันต้องปรับปรุงไปนะครับไม่ใช่แบบว่าซิตี้บางเกมเนี่ยโอกาสมาเยอะก็จริงแต่จบสกอร์ไม่ได้เองอะนะแล้วก็แนวรุกของทางด้านของเลสเตอร์ซิตี้เองก็ยิงไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่ด้วยก็อาจจะทำให้แนวเกมรับของซิตี้อ่ะทำงานสบายขึ้นนะครับผมคิดว่าซิตี้อาจจะเฉือนชนะ สองศูนย์ ไปอ่ะสามแต้มให้อย่างน้อยคริสต์มาสไม่ทันก็เอาปีใหม่ไปแล้วกันสำหรับแฟนๆซิตี้นะครับในเกมนี้อ่าประมาณนี้นะครับก็ถามว่าเราผิดพลาดหรือตกหล่นอะไรไปต้องขออภัยด้วยนะครับสุดท้ายใครที่อยากจะเสริมหรือเพิ่มเติมหรือคิดเห็นยังไงนะคาดการณ์ว่าสกอร์จะเท่าไหร่ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ
อา <chuckles> สวัสดีครับ